คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะนิเคอิไปจนถึงหุ้นตอน ช่วงดึกเลยนะคะเพื่อนๆหุ้นสามรัฐเนาะเลขกำลังวันนะคะเพื่อนก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่ยี่สิบห้ากันก่อนเนาะวันที่ยี่สิบห้านะคะเด่นสามและหนึ่งเนาะ วิ่งสามรูดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนิเคอิช่วงเช้าศูนย์ศูนย์ไม่เข้านะคะต้องไม่ได้เจาะเลขศูนย์เลยเนาะเจ็ดเจ็ดก็ไม่เข้าไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลนะคะมาดูนิเคอิช่วงบ่ายค่ะเพื่อนหนึ่งแปดนะคะเข้า ตรงๆนะคะตัวที่ต้องเน้นนะคะ เนาะส่วนเก้าห้านะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะ มาดูจีนช่วงเช้าค่ะ สามห้าหนึ่งเข้าตัวกลับนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะเข้าตัวกลับเนาะ ตัวที่ต้องเน้นให้ด้วยนะคะ ส่วน จีนช่วงบ่ายนะคะแปดห้าไม่เข้าเนาะ เสียดายนะคะเลขในตารางมีเลขแปดแล้วก็เลขห้าเนาะตรงนี้นะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆมาดูกันต่อที่จีนช่วงบ่ายสองตัวล่างศูนย์ห้าไม่เข้านะคะห้างเส็งเช้าค่ะ สามหนึ่งนะคะเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ท่านไหนที่รูดเลขหนึ่งนะคะก็เข้าด้วยเนาะมาดูห้าแปดมาอีกแล้วนะคะไม่เข้าเสียดายมากนะคะมาสองรอบเลยแล้วก็ ช่วงบ่ายนะคะสองสองไม่เข้าต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลเจ็ดหกนะคะเข้าเป็นตัวกลับเนาะต้องให้ที่หกเจ็ดนะคะ เข้าเป็นตัวกลับมาดูไต้หวันค่ะเก้าเก้าเลขเบิ้ลมาบ่อยมากนะคะต้องไม่ได้เจาะไม่เข้าศูนย์สามไม่เข้าเกาหลีนะคะมาเก้าเก้าอีกแล้วค่ะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะแล้วก็หกสี่นะคะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ตัวกลับนะคะ ส่วนสิงคโปร์ค่ะหกศูนย์ไม่เข้าเก้าแปดไม่เข้านะคะอินเดียศูนย์สี่ตั้งสองรอบเลยนะคะไม่เข้าเนาะรัสเซียค่ะหกเจ็ดเพื่อนๆคะอันนี้เข้าตรงๆเลยเนาะหกเจ็ดนะคะ สามแปดค่ะเพื่อนๆสองตัวล่างรัสเซียเข้าตรงๆตัวที่ต้อมเน้นนะคะเนาะมาดูเยอรมันค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะไม่เข้าเนาะเจ็ดสี่นะคะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับเป็นตัวที่ต้อมเน้นด้วยนะคะเพื่อนๆมาดูกันต่อค่ะอังกฤษศูนย์เจ็ดไม่เข้าหนึ่งศูนย์เพื่อนๆท่านไหนที่
รูด
เลขหนึ่งก็จะเข้าหนึ่งศูนย์นะคะมาดูหุ้นไทยตอนเย็นค่ะเพื่อนๆแปดหกเจ็ดนะคะเราเข้าตรงๆอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็ศูนย์ห้าไม่เข้านะคะเพื่อนๆมาดูนะคะเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเยอะเหมือนกันเข้าตรงๆสามแปด หนึ่งแปดแล้วก็หกเจ็ดนะคะตัวที่ต้องเจาะให้นะคะเพื่อนๆเข้าสามแปด หนึ่งแปด สี่เจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะเนาะตัวเจาะเข้าดีมากเลยนะคะเพื่อนๆมาตามกันต่อของวันที่ยี่สิบแปดเดือนมิถุนายนนะคะเลขกำลังวันเนาะรวมหวยหุ้นนะคะทุกคนมีเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขเก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สามแล้วก็สองนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆเด่นเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะเลขห้ามีห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะห้าหนึ่งนะคะห้าสามแล้วก็ห้าเก้านะคะเลขหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะหนึ่งสาม หนึ่งเก้าเนาะตัวกันนะคะเพื่อนๆเป็นเลขเจ็ดนะคะมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆศูนย์เก้าเลขข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็สามสองเลขข้างล่างตรงนี้ค่ะต่อไปก็เป็นเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะตัวสุดท้ายก็คือเก้าสามสามเก้านะคะสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลขห้ารูดเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆส่วนตัวที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้ในตารางนะคะก็มีหลายตัวนะคะเพื่อนๆสามารถนำไปเลือกซื้อได้เลยเนาะมีสามศูนย์ศูนย์สามนะคะที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้เนาะ สองศูนย์ศูนย์สอง นะคะ สองห้าห้าสอง เนาะยังมีอีกหลายตัวค่ะเพื่อนแล้วก็ต้องจะเน้นให้ทุกคนหกชุดนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า นะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะแล้วก็สามเก้าเก้าสามเนาะเพื่อนๆคะตัวที่ต้องเน้นให้งวดที่ผ่านมาก็เข้าสี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ของวันที่ยี่สิบแปดเพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆของต้อมทุกๆท่านค่ะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย